สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะเล็กจะมาทำนายนะคะ ภาพรวมของสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่ง จะทำเป็นแบบ Pick a Card กันนะคะวันและวันนี้เล็กก็มีไพ่ทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะคะ ก็คือชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่สอง ชุดที่สาม แล้วก็ชุดที่สี่นะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ มองที่หน้าไพ่นะ ทำสมาธินะคะ มีสตินะคะ ในการเลือกไพ่ ซึ่งคุณอาจจะระลึกถึงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์องค์เจ้านะคะ หรือ เอ่อความเชื่อตามหลักศาสนาของทุกๆคนได้เลยนะคะ อะไรที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจคุณไว้ อะไรที่คุณนับถือ อะไรที่คุณศรัทธานะคะ อธิษฐานถึงท่านนะคะ แล้วให้คุณนั้นดลจิตดลใจนะคะ เลือกไพ่ในกองที่ใช่นะคะ เลือกกองที่ท่านอยากจะสื่อสารผ่านมาจากกองไพ่ทั้งสี่กองนี้นะคะ ให้คุณทำสมาธิให้มั่นๆนะคะ แล้วเลือกไพ่เลยนะคะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกคนนะคะ คงได้ กองไพ่ที่ถูกใจถูกต้องที่คิดว่าปิ๊งที่คิดว่าโดนที่สุดแล้วนะคะ นับจากนี้ก็จะมาเข้าหลักการทำนายกันเลยแล้วกันนะคะ จะเริ่มจากไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ภาพรวมดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่ที่คุณเลือกได้นั้นมี อ่า ราชาไม้เท้าค่ะ Strength นะคะ หกเหรียญค่ะ แปดดาบ สี่ไม้เท้า ห้าเหรียญ สี่ ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้สามดาบนะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ภาพรวมของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ คุณนั้นจะกระตือรือร้นนะคะ คล่องแคล่ว สามารถทำอะไรได้หลายสิ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ขยันอาสานะคะ สามารถปฏิบัติกิจการงานหรือกิจธุระได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ทำได้ดีเช่นกันนะ ในช่วงนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะ บุคคลที่อยู่รอบข้างตัวคุณและรวมถึงผู้ใหญ่นะคะ จะมีอิทธิพลจะมีบทบาทสำคัญกับคุณมากค่ะ เขาอาจจะมีการไหว้วานให้คุณทำโน่นทำนี่ให้ เขาอาจจะมีเรื่องของการมอบหมายนะคะ ให้คุณนั้นปฏิบัติกิจการงานหรือกิจธุระบางอย่างให้แก่เขา ทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งคุณและเขาสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี ก่อให้เกิดลาภผลทางการงานและส่งผลดีต่อเนื่อง กับเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน จะมีบ้างนะคะ สัปดาห์นี้จะมีบ้างที่คุณกับเขานั้นจะไม่ได้ดั่งใจกัน จะมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกใจกันนะคะ พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันอย่างนี้เป็นต้นไม่ถูกจิตไม่ถูกใจอย่างนี้เป็นต้นนะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือเรื่องของความขัดแย้งนะ ความไม่เข้าใจกัน ความเข้าใจผิด นะคะ นะอืม แล้วก็ระวังจะมีความทุกข์ความกังวลในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ การสื่อสารข่าวสารที่คุณได้รับหรือได้ยินมาจะทำให้คุณนั้นมีความไม่สบายใจนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะ การงานของคุณนะคะ บอกว่าเออผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้มีอำนาจทางการงานเนี่ยจะช่วยเหลือคุณนะ แต่มันเป็นการช่วยเหลือปนกดดันนะคะ จะส่งผลให้คุณนั้นรู้สึกเหนื่อยบ้างแหละ รู้สึกถึงสัมผัสได้ถึงความกดดันบ้างแหละ บางคนถึงขั้นมีความคิดนะ อยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องการงาน เช่น การลาออก การเปลี่ยนงานนะคะ อยากลงทุนอยากทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าการงานของคุณเนี้ยไม่ค่อยมีอิสระเท่าที่ควรเลยนะคะ คุณแค่จะรู้สึกแบบนั้นนะ ส่วนในมุมของคนที่มีกิจการหรือมีงานอิสระนะคะ หรือพวกกลุ่มค้าขายเนี่ยนะ ช่วงนี้เรื่องของการงานนะคะ ของคุณอยู่ในช่วงของการประคับประคองกันไปก่อนนะคะ มีบ้างเงียบบ้างสลับกันนะ ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าน่ารื่นรมนะคะ การเงินของคุณเนี่ยถือว่าน่ารื่นรมเลยทีเดียว สิ่งที่คุณทุ่มเทกระทำอะไรลงไปนั้นมีแนวโน้มประสบความสำเร็จสี่ไม้เท้านะ นะแต่ว่ามีบ้างที่คุณจะหงุดหงิดกับมัน มีบ้างที่คุณจะทุกข์ใจกับมัน ให้มองว่าอันนั้นคือบททดสอบนะคะ อันนั้นคือบททดสอบนะ ส่วนสุขภาพที่คุณต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของสายตาการอักเสบนะคะ การเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากงาน นะ ระบบทางเดินหายใจหัวใจภูมิแพ้หอบหืดร้อนในช่องปากช่องฟันนะคะ ส่วนผู้ใหญ่นะคะที่ใกล้ชิดหรือคนในบ้านคนในครอบครัวก็ให้ระวังเรื่องระบบหัวใจสายตาแล้วก็เรื่องหลังนะคะ อันนี้ฝากไว้ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักคนโสดนะคะ คนโสดนะ คนโสดถือว่าตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของความรักแต่เขาเตือนมาว่าให้ระวังคุณจะมีปากเสียงกับเพศตรงข้าม นะคะ ให้ระวังจะมีปากเสียงขัดแย้งไม่เข้าใจกับเพศตรงข้ามนะนะคะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะ ให้ระวังเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจกัน ความจุกจิกกัน ความไม่ได้ไว้วางใจกันระแวงแคลงใจกันนะคะ ปัจจัยมันมีมันมีบางอย่างอะค่ะ มันมีเรื่องของปัจจัยของคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลมีบทบาทแทรกซ้อนแทรกแซงทางความรักทำให้ มีผลกับเรื่องของสัมพันธภาพ บางคู่อาจถึงขั้นเลิกลากันได้นะคะ บางคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สาม มือที่สี่นะ หรือมีปัญหาเรื่องอื่น กลับกลายเป็นรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันเหมือนคนละภาษา มองหน้ากันไปไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอหรือเปล่าวะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการต้องปรับจูนกันนะคะ ลองหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันดีๆ ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นขึ้นนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับการทำนายภาพรวมนะคะ ดวงในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การพยากรณ์การดูดวงเนี่ยนะคะ มีความสำคัญนะคะ แค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจของคุณเป็นหลักนะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมาตั้งแต่ต้นยันจบนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ภาพรวมดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของบุคคลที่เลือกไพ่กองที่สองพร้อมแล้ว รับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองไว้นะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ แปดเหรียญเนาะ แปดดาบ แปดแปดเท่ากันเลย <laughs> อัศวินเหรียญค่ะ สิบเหรียญ แน่ แฮงแมน นะคะ แล้วก็สี่ถ้วย ใบสุดท้ายได้ราชาถ้วยนะคะ อ้าวละ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาของคุณจะเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนมีโอกาสได้งานใหม่ การซื้อของใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ การลงทุนอะไรใหม่ๆ การซื้อบ้านซื้อรถนะคะ มีโชคลาภจากที่อยู่อาศัย จากที่ดินอสังหาหรือยานพาหนะ นะคะ นะ เออ ช่วงนี้นะคะ นะ ดูจากตัวละครทั้งหมดแล้วนะคะ บ่งบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว มีภาวะโลกส่วนตัวสูงนะคะ นะ เหมือนมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเพียงลำพังนะคะ คุณมีความกังวลอยู่บ้างแหละ คุณมีความทุกข์อยู่บ้างแหละ แต่คุณรู้สึกว่าคุณจะขอจัดการด้วยตัวของคุณเองมากกว่านะคะ นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานในช่วงนี้นะคะ จะเจอภาวะตึงเครียดนะคะ กดดันนะ บางคน เจอการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน การลาออกการโยกย้ายนะคะ การปรับปรุงที่ทำงานนะคะ การปรับปรุงสถานที่ทำงานหรือมีการโยกย้ายร้าน ปรับปรุงร้านนะคะ ตกแต่งร้านใหม่รีโนเวทมีโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องของการงานสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของการทำงานผิดพลาด เรื่องของเอกสารหรือของสำคัญสำคัญในเรื่องของการงานนั้นมีการตกหล่นหรือหายไป นะคะ ใครที่ทำการค้าช่วงนี้สถานการณ์ด้านการค้าจะเงียบๆเหงาๆบ้างนะคะ อ่า บางคนที่รอลูกค้าติดต่อมาหรืออะไรมาเป็นช่วงของการรอจังหวะนะคะ รอการจังหวะรอการตัดสินใจก่อนเนาะ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะ ของคุณถือว่ามั่นคงดีนะคะ บางคนมีโอกาสจะได้โชคลาภจากที่ดินอสังหาหรือยานพาหนะ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือการมีปัญหานะคะ กับคนในบ้านคนในครอบครัวของคุณเองเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินด้วยเช่นกันอันนี้ระวังไว้ด้วยนะคะนะ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องช่องท้องเครื่องเพศนะคะ ช่วงหลังเส้นเอ็นนะคะ กล้ามเนื้อไมเกรน บางคนมีปัญหาเรื่องระบบเลือดด้วยนะคะ ควรควบคุมอาหารด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งที่หน้าไพ่บอกนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดยังคงโสดต่อนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เอ่อสะสมเงินสร้างความมั่นคงนะคะ ส่วนใครนะคะ ที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ กลายเป็นว่าเรื่องของความมั่นคง เรื่องทรัพย์สิน เรื่องเงินทอง เรื่องครอบครัว มีอิทธิพล มีบทบาทในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างความรักกับคนรักของคุณนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วสำหรับการทำนายนะคะ ภาพรวมดวงชะตานะคะ ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของบุคคลที่เลือกไพ่กองที่สองได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การทำนายดวงหรือการดูดวงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ สิ่งสำคัญคือเรื่องของการตัดสินใจและการกระทำของคุณเองเป็นสิ่งสำคัญ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ภาพรวมดวงของคุณในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ บุคคลที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่ที่ได้ได้แก่ ไฮโรแพนนะคะ อืม The World นะ เก้าดาบนะคะ Magician Devil เอ๊ะสวยเนาะ อืม Justice หกดาบค่ะ ใบสุดท้ายได้ ราชินีไม้นะคะอ่ะ ขออนุญาตนะคะอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามบ่งบอกว่าคุณนั้นต้องการคำแนะนำและหรือนะ หรือนะ ต้องเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ บางคนนะผู้ใหญ่นะคะ มีอิทธิพลกับคุณนะคะ เขาให้โอกาสคุณนะคะ ให้คำแนะนำคุณ ให้ชี้แนะของคุณ ให้คุณนั้นได้มีโอกาสได้เลือก ได้มอบหมายอะไรให้คุณได้ทำได้ลองนะคะ ให้คุณได้เลือกด้วย เป็นเรื่องที่น่ารื่นรมนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างนะคะ บางคนให้ความสำคัญ ให้ความสนใจในเรื่องของการทำบุญ ศาสนา ปรัชญา มีความเชื่อ มีความศรัทธาในเรื่องบุญบาปเคราะห์กรรมนะ โชคลางเครื่องรางของขลังอย่างนี้เป็นต้น เหมือนณตอนนี้คุณต้องการที่พึ่งทางใจหรือต้องการได้รับคำแนะนำที่ดีๆ ให้รู้ว่าคุณนั้นควรไปอย่างไรต่อนะคะ ซึ่งจากวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วนะคะ เอาจริงๆแล้วดวงคุณไม่ได้มีอะไรให้ให้แย่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณแค่อาจจะรู้สึกว่า มันธรรมดา มันเรียบราบจนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหวือหวาในชีวิตเลย บางคนอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่จริงๆแล้วถือว่าฐานดวงของคุณในสัปดาห์นี้ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ออกมาในคุณภาพที่ดีด้วยซ้ำนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะ เอ่อ ปี เอ่อ สัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานรัฐนะคะ มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะนะคะ อ่า แล้วก็มีโอกาสได้ลองทำอะไรใหม่ๆอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ แต่คุณอาจจะมีความกังวลบ้างนะคะ อาจจะมีความ เอ่อ ไม่สบายอกไม่สบายใจอยู่บ้างนะคะ ไม่ต้องไปกังวลกับมันนะ สบายๆค่ะ เพราะว่าจากพลังงานหน้าไพ่นะ คุณได้ Hierophant เป็นพลังงานที่ดีนะ The World นะ แล้วก็ได้ Magician นะคะ มีพลังงานไพ่ใหญ่อยู่ฐานดวงคุณไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคุณมีภาวะคิดมากอยู่ก็ได้นะ อันนี้หน้าไพ่บอกแบบนั้นนะอ่ะเรามาเข้าเรื่องเรื่องการงานกันต่อเนาะ เรื่องการงานนะคะ เขาบอกว่าคุณแค่มีเรื่องให้เครียดให้กังวลเท่านั้นเอง เหมือนกับมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางเรื่องนะคะ ซึ่งอันนี้คงต้องให้เวลานะคะ เขาบอกว่าในเรื่องของการงานนะคะ เขาบอกว่าให้คุณอะ นี่ justice ให้คุณตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ โดยใช้อะไรเอ่ย ใช้ใจของคุณเป็นตัวตั้งนะคะ จากภาพนะ จากภาพนะ Justice ในที่นี้เป็นน้องหมาเนอะแปลว่าขอให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะ การที่คุณจะตัดสินใจจะเลือกทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขอให้คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณมีสัจจะอะไรกับตัวเองไว้ทำให้ได้อย่างที่ตั้งใจไว้แล้วมันจะประสบความสำเร็จเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะคะ อาจจะต้องเจอการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างให้คุณปรับตัวไปตามสถานการณ์เพราะ Justice เป็นธาตุลมนะคะ เรียนรู้กับมันและรู้จักปรับตัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นประสบพบเจอความสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ อันนี้เขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน นะคะ คุณมีโอกาสหาได้มากกว่า หนึ่งช่องทาง นะคะ ซึ่งมีทั้งเปิดเผยได้บ้างแหละ <laughs> หรือเปิดเผยไม่ได้นะคะ มีโอกาสได้โชคลาภการเงินแบบลับๆ การติดต่อสื่อสารก่อให้เกิดโชคลาภทางการเงินนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่ายังมีภาระผูกพันในเรื่องของการเงินอยู่ก็เป็นได้นะ บางคนแม้จะหาเงินได้มากกว่า หนึ่ง ช่องทางหรือ สอง ช่องทางนะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังมีแอบกังวลในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง เพราะอาจจะมีภาระผูกพันเหนียวแน่นติดหนึบอยู่นะคะ เลยทำให้คุณนั้นแอบมีกังวลตรงนี้อยู่บ้างนะ แต่เชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ นะ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ใจร่มๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ หน้าไพ่เตือนในเรื่องของ ความเครียดนะคะเหมือนกับนอนไม่พอหรือนอนหลับไม่เต็มตื่นหรือตื่นกลางดึกอะไรแบบนี้ค่ะ หรือนอนดึกๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เอ่อ หน้าไพ่เขาบอกแบบนั้นก็ดูแลตัวเองนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะ คุณจะมี ปัญหาต่อมาคือเรื่องของสายตา เหมือนกับจะสู้แสงมากไม่ได้อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสได้เจอได้เจอนะคะ คนเข้ามาพูดคุยด้วย ทำอยากทำความรู้จักด้วยนะคะ ซึ่งน่ารื่นรมนะ น่ารื่นรมนะคะ แล้วก็แต่หน้าไพ่ได้ได้ได้เตือนไว้อย่างหนึ่งคือว่าดูให้ดีว่าคนที่เข้ามานั้นเขา มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยคงต้องใช้เวลาให้คุณคุยได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันต่อไป อย่าพลีพามพีผักเดี๋ยวเสียใจนะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่นะคะ หรือมีแฟน ถือว่าความสัมพันธ์โอเคนะคะ ถือว่าความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีทั้งคู่ ความรักของคุณกับคนรัก มีเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันนะคะ มีการพูดคุยด้วยการทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ บางคู่มีแผนนะคะ มีแผน มีแพลนที่คิดว่าอยากจะทำอะไรร่วมกัน ซึ่งน่ารักมากเลยนะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ ให้กำลังใจนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วสำหรับการทำนายภาพรวมนะคะ ดวงในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ของบุคคลที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การดูดวงการพยากรณ์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ สิ่งสำคัญอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะ ในเรื่องการคิดการอ่านการกระทำนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามและรับชมกันมาโดยตลอดนะคะ พบกันใหม่นะในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่สี่ Pick A Card นะคะ ในเรื่องของภาพรวมดวงชะตาในสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของบุคคลที่เลือกไพ่กองที่สี่ พร้อมแล้วก็รับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ได้ไพ่ Magician ค่ะ ห้าเหรียญ หนึ่งดาบ มันเอียงๆหน่อยเนาะ อ่ะ ขอจัดให้สวยงาม นะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า แปดไม้เท้าค่ะ Justice อืม อ่ะ ห้าไม้นะคะ แล้วก็ โอเค ราชาถ้วยนะคะ เริ่มกันเลยนะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ ซึ่งไม่ได้เกินความสามารถของคุณนะคะ ขอให้คุณนั้นลุยไปได้เลยนะคะ อย่าลังเลนะคะ เพราะด้วยความสามารถของคุณนะคะ ด้วยทักษะที่คุณมีความฉลาดนะคะ ความคล่องแคล่วของคุณจะทำให้คุณนั้นได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนี้นะคะ มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะขยายตัวไปได้ไกลเลยนะคะ แต่ช่วงนี้นะมันก็จะมีบ้างที่คุณนั้นรู้สึกจุกจิกใจ รำคาญใจหงุดหงิดกับตัวเองอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ แต่ขอให้ระลึกไว้ว่าอะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจแล้วลุยไปเลยค่ะ ขอให้คุณมีสมาธิในสิ่งที่คุณจะทำเท่านั้นความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ พร้อมลุยได้เลยนะ ส่วนในเรื่องการงานนะคะ อืม อยู่ในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็ได้หนึ่งดาบนะคะ การงานก็ได้หนึ่งดาบนะ หนึ่งดาบในที่นี้นะคะ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นนะคะ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป แล้วก็เดินหน้าไปเลย แม้มันจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแหละ หรือแม้มันจะ และแม้มันจะเจออะไรความที่จุกจิกใจยุ่งยากใจก็ตามแหละ แต่หน้าไพ่เขาหลับตา เขาบอกว่าปัญหาอะไรต่างๆที่คุณเผชิญนะคะ ขอให้คุณหลับตาทำสมาธิ มุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำแล้วเดินหน้าลุยต่อเลยค่ะ นะ อันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่บอกมานะคะ และนอกเหนือกว่านั้นนะในสัปดาห์นี้นะคะ บางคนมีเกณฑ์เรื่องของการติดต่อกับเจ้าหน้าที่รัฐ หรือหน่วยงานรัฐนะคะ พัวพันเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร หรือมีข้อกำหนดข้อบังคับต่างๆนะคะนะ บางคนก็เป็นเรื่องราวของการ เซ็นสัญญาหรือทำสัญญากับบริษัทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ บางคนนะ เอ่อมีเรื่องของ การแข่งขันเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการงาน นะคะ องค์กรอาจจะมีภาวะการขยายตัวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องราวของการแข่งขันเข้ามาด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดมาก ลุยอย่างเดียวคือคำตอบนะคะนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณได้แปดไม้เท้านะ แปดไม้เท้าในที่นี้บอกบอกว่าการเงินของคุณมีโอกาสขยายตัว ซึ่งมันมาจากไหนจากเรื่องกิจการงาน นะคะ กิจธุระของคุณนะคะ หรือจากสิ่งที่คุณได้กระทำนั่นแหละ ก่อให้เกิดลาภผล ก่อให้เกิดการงอกเงยทางการเงินขึ้นมานะคะ นางไพ่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ในเรื่องของการเงินคุณมีโอกาสจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจ แต่ขอให้คุณนั้นประคับประคองมันให้ดี นะคะ ขอให้คุณประคับประคองให้ดีมือ อันนี้เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเรื่องการเงินมีโอกาสบรรลุวัตถุประสงค์แต่คุณขอให้คุณจัดลำดับและประคับประคองตรงนี้ให้ดี นะคะ ประคับประคองในเรื่องของการเงินให้ดีนะ แล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไร นะคะ บางคนนะคะก็แค่จะจะเจอปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของการเงินคือเงินนั้นมีเข้ามานะคะ แต่ในขณะเดียวกันพอมีเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีเหตุให้ต้องจ่ายปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าห้าเหรียญอยู่ตรงนี้นะคะ มีโอกาสหาได้เงินคุณหาเงินเก่งมากเลย อันนี้พูดตรงๆนะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แต่หาเงินเก่งแค่ไหนมันมักจะมีเหตุให้จำใจจ่ายทุกครั้งไป นะคะ หรือบางครั้งมันจะมีปัญหาที่อาจจะต้องใช้เงินนั่นแหละเป็นตัวการเป็นตัวในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะสำหรับบางคนนะคะไพ่เตือนมาว่าให้ระวังข้อพิพาททางการเงิน หรือให้ระวังมีปัญหา ในเรื่องของการเงินนะคะ เอกสารต่างๆเอ่ยหรือข้อพิพาททางการเงิน หรือข้อพิพาทเกี่ยวกับทรัพย์สินสินทรัพย์อะไรบางอย่างนะคะ อันนี้เตือนไว้นะ และส่วนใครที่มองหาหุ้นส่วนนะคะ ที่จะมาร่วมลงทุนหรือมาร่วมงานกันที่ก่อให้เกิดลาภผลทางการเงินนะคะ สัปดาห์นี้มีโอกาส นะคะ แต่ขอให้คุณนั้นระบุสัญญาลงไปอะไรอย่างชัดเจน มันก็จะดี มีข้อกำหนดที่ชัดเจน ก็จะทำให้การเงินและการงานของคุณนั้นราบรื่นนะคะ สุขภาพที่ต้องระวังได้แก่กล้ามเนื้อขาเข่า นะคะ การอักเสบแล้วก็ที่สำคัญเตือนเรื่องของการควบคุมอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อ่า ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเขาบอกว่า คนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจ นะคะ อาจจะหน้าเด็กกว่าก็ได้นะ หรือคนที่เด็กก็ได้นะคะ มีโอกาสเจอนะคะ เจอจากไหนเอ่ย เจอจากการเดินทางนะคะ การติดต่อสื่อสารจะนำพาให้ได้มาเจอกัน ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ หน้าไพ่เขาแนะนำว่า หาเวลาสื่อสารกันบ่อยหน่อยนะคะ แล้วก็หา เวลาที่เดินทางหรือเอ่อไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง จะทำให้สัมพันธภาพในความรักของคุณนั้นราบรื่นขึ้นนะคะ ลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่แบบ Pick a Card ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การทำนายการดูดวงนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ สิ่งสำคัญนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำการตัดสินใจของคุณนั้นเป็นหลักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ ขอให้คุณนั้นมีความสุขนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ